โอ้โห พร้อมหรือยังกับหยกก้อนโชคดีก้อนใหม่ จะออกมาเป็นยังไง ก่อนจะไปลุ้นกับก้อนหยกก้อนนี้นะต้องขอเท้าความก่อนว่าตอนแรกที่เราได้ดีลกับเหมืองที่เมืองจีนไว้ว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งพอใกล้วันเข้ามาเขาก็โทรมาถามเขาบอกว่าอยากจะเหมาไปเลยทั้งก้อนหรือเปล่าตอนแรกเราก็คิดอยู่ในใจความเสี่ยงสูงนะก้อนนี้ไม่รู้อะไรมาดลใจนะน่าจะเป็นพระหยกก้อนโชคดีก้อนแรกทำให้เราตัดสินใจบอกเลยว่างั้นเราขอเหมาทั้งก้อนนี้เลยก็แล้วกันแล้วก้อนหยกโชคดีก้อนแรกคืออะไรเป็นก้อนหยกตอนที่เราได้มาเนี่ยดูจากเปลือกหยกด้านนอกไม่คิดเลยว่าเนื้อหยกด้านในจะมีสีอะไรเพราะด้านนอกสีแทบจะไม่มีเลยแต่พอเราผ่าเข้าไปข้างในแล้วมีสีเขียวจักรพรรดิเยอะมากๆเลยดังนั้นก้อนหยกก้อนนั้นเราเลยได้ตั้งชื่อว่าก้อนหยกโชคดีหนึ่ง ส่วนก้อนนี้ คล้ายกันมากๆ
ว้า
โอ้โห ว้า
วสีได้นะพี่ไผ่
ว เขียวทะลุเลยนะเนี่ยจะบอกว่าทะลุแบบเต็มก้อนเลยนะ
แผ่นที่หนึ่งสีทะลุ อุ้ยสีแผ่นชนะสองเท่า
เฮ้ย อันนี้ล่ะ
อันนี้มีโอ้โหแสดงว่าสีเข้า
ดู
ตรงนี้จุดเขียวจักรพรรดิด้วย
แล้วเนื้อละเอียดนะแกะพระได้เนื้อสวยๆเลยเนี่ย
โอ้โหคือมันเป็นสีมันทะลุออกด้านนี้คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะมีปืดหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูกันแต่เนื้อก็จะใสอยู่นะจุดนี้ไม่มีรอยแตกเดี๋ยวเรามานั่งลุ้นกันนะคะ